ท่านผู้ชมครับเข้ามาที่เส้นสตาร์ทของการแข่งขันนะครับในรุ่น F Lady นะครับในวันนี้นักแข่งนั้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทำเวลากันดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ หมายเลข ดูครับในช่วงแรกนะครับในโค้งแรกว่าใครนั้นจะเข้า โค้งแรกก่อนนะครับ หมายเลขเก้าเป็นซูซูกิหมายเลขหนึ่งยามาฮ่าหมายเลขสี่ ซูซูกิครับดูครับ ล้มลงไปแล้วครับตำแหน่งที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกครับล้มกันเข้าไปหมดแล้วครับ โอ้โหคันที่สามร่วงไปคันเดียวนะครับ โอ้มีหมายเลขหนึ่งติดกลุ่มเข้าไปด้วยนะครับรถเรศพึ่งชิงครับรถเรศเป็นคนล้มนะครับเป็นคนล้มลงไปครับหลังจากนั้นที่สี่ตามเข้าไปที่ห้าที่หกชนโอ้รถเรศนั้นกระเด็นเลยนะครับ แล้วก็สามคนกองอยู่ที่พื้นรถเรศครับหมายเลขหนึ่งครับรถเรศพึ่งเจอแจ่มจันทร์นะครับ โอ้เป็นนักแข่งที่วันนี้ทำเวลาไว้ดีด้วยนะครับหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดจุดแปดวินาทีทำให้หมายเลขเก้าครับซูซูกิชัชริยาชวดเชื้อครับหรือน้องออยนะครับ อ๋อนี่ก็เรียกว่าเป็นทายาทอยู่ในสนามแข่งนี่เองนะครับชัชริยาชวดเชื้อนำซูซูกิ ลิ้วไปคันเดียวเลยนะครับโอ้เธอโชคดีจริงๆครับ คู่แข่งอย่างรจเรศเจือแจ่มจันทร์นั้นไปล้มก่อนนะครับในโค้งแรก แต่ก็ไม่แน่ครับตามมาติดๆครับ อัชราปาลีนะครับยามาฮ่าเอาแล้วครับซูซูกิกับยามาฮ่าดู อัชราปาลีนั้น ทำเวลาดีพอสมควรนะครับอยู่ในตำแหน่งสตาร์ทที่สามนะครับต้องดูแล้วครับ pole position นั้นเป็นหมายเลขเก้าซูซูกินะครับ คะแนนของรจเรศนั้นก็เรียกว่า นำอยู่ตลอดเลยนะครับหมายเลขเจ็ดตามมาตำแหน่งที่สามครับซูซูกิอีกคันหนึ่งของสุดาทิพย์สิริวัลครับ หมายเลขสามที่ผ่านไปนั้น ฤดีสุดเสน่หานะครับปีที่แล้วนั้นขี่ดีทีเดียวนะครับในปีนี้ก็ยังขี่ฮอนด้าอยู่ ภาพจับมาที่หมายเลขเก้าครับและหมายเลขสี่อัชราปาลีหมายเลขเจ็ด สุดาทิพย์สิริวัลครับ ชัชริยาหรือน้องออยนั้นยังคงนำอยู่นะครับตามมาห่างๆคุมสถานการณ์นั้นเป็นอัชราปาลีหมายเลขสี่และหมายเลขเจ็ดครับซูซูกิสุดาทิพย์สิริวัล ในปีนี้นะความร้อนแรงของการแข่งขันในรุ่น F Lady นั้นสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าแม้แต่นักแข่งผู้ชายนะครับในรุ่นมือใหม่นั้นสู้เธอเหล่านี้ไม่ได้เลยนะครับดูครับอัชราปาลี ยังมีโอกาสนะครับตำแหน่งที่สามนี่โอกาสนั้นไม่ห่างจากตำแหน่งที่สองเท่าไหร่เลยนะครับ ก็น่าเสียดายสำหรับรถเจเล่เจือแจ่มจันทร์นะครับที่ไปล้มนับจังหวะช่วงนั้นล้มลงไปเองนั้นเลี้ยวมากเกินไปนะครับ นี่ครับผู้นำครับชัชริยาชวดเชื้อนี่ก็เป็นน้องแท้ๆเลยนะครับของแมนชวดเชื้อนักแข่งในรุ่นมือใหม่นะครับที่กำลังจะมาแรงทีเดียวนะครับ แหมขี่ดีทีเดียวเลยครับขี่ดีมาก นี่ก็ไม่ใช่ว่าได้เปรียบเพราะว่าบ้านอยู่ท้ายสนามนะครับเพราะเวลาซ้อมนั้นกำหนดเวลาให้ซ้อม ตามมาตำแหน่งที่สี่ได้แก่หมายเลขสามซูซูกิคันหนึ่งเป็นฮอนด้านะครับของนัทนีหาความสุขครับ ชัชริยาชวดเชื้อหมายเลขเก้าครับซูซูกิเชลแอดวานซ์ รอบสุดท้ายนะครับของรุ่น F Lady ครับชัชริยายังคงนำอยู่ครับตามด้วย อัชลา และก็ตามด้วยสุดาทิพย์ หมายเลขเจ็ดคันนี้ครับซูซูกิ ซูซูกินำอยู่นะครับตามด้วยยามาฮ่าแล้วก็ ซูซูกินะครับตามด้วยตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นฮอนด้าจากฤดีสุดเสน่หาครับ คะแนนสะสมที่ผ่านมานั้นรถเรศนั้นนำอยู่สี่สิบคะแนนนะครับธิดารัตน์แย้มรักษาสามสิบสี่คะแนนวันนี้ไม่เห็นธิดารัตน์น่ากลัวว่าจะล้มอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับหมายเลขห้ายามาฮ่า หาขี่ดีครับดูลีลาครับชัชริยาชวดเชื้อไม่ใช่ธรรมดานะครับและชุดแข่งนั้นใหม่เอี่ยมเลยนะครับมีโหนกหลังกันต้นคอนะครับกันกระดูกคอด้วยนะครับนี่ครับชุดแข่งใหม่เอี่ยมเลยครับชัชริยาชวดเชื้อ จากซูซูกิเชลแอดวานซ์เรซิ่ง อ่าลีลาน้องออยนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ พานักแข่งชายในรุ่นมือใหม่ได้ทุกคนเลยนะครับเวลานั้นทำดีด้วยนะครับได้ pole position หนึ่งนาที สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า วินาทีครับ ดูลีลานี่ครับสุภาพสตรีนะครับรถแข่งเหล่านี้เป็นรถซึ่งผลิตมาโอ้โหตำแหน่งที่สองหายไปไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับ หมายเลขสี่ยังคงอยู่นะครับหมายเลขสี่นั้นช้าลงไปนะครับอัชรานั้นช้าลงไปทำให้สุดาทิพย์สิริวัลนั้นใกล้ขึ้นมาครับ ซูซูกิตำแหน่งที่สามนั้นใกล้ขึ้นมาครับอยู่ในโค้งดันหลบ เป็นช่วงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แหมความตื่นเต้นนั้นหายไปเยอะนะครับหลังจากที่ รถเรศเจอแจ่มจันทร์นั้นล้มไปที่หนึ่งครับ ชัชริยาชวดเชื้อกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับผ่านโค้งสุดท้ายมาแล้วครับกำลังจะเข้าเส้นชัย ในตำแหน่งที่หนึ่งครับชัชชิราชั่วเชื้อซูซูกิเชลแอดวานซ์เรซซิ่งครับ ตำแหน่งที่สองเข้ามาหมายเลขสี่ครับอัจฉริยาปาลีครับอัชราปาลียามาฮ่าและตำแหน่งที่สามหมายเลขเจ็ดครับสุดาทิพย์สี่วัน ซูซูกิซูซูกิเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงนี้มาดูครับว่าหมายเลขหนึ่งครับ รถเตเลศเจือแจ่มจันทร์นะครับล้มไปแปะล้อหลังครับไปแปะล้อหลังนะครับโอ้ไปแปะล้อหลังแล้วก็พากันล้มไปทั้งกลุ่มเลยนะครับในช่วงนี้พบกับผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่เดียวนะครับแล้วกลับมาชมการแข่งขันเอลฟ์มิดเดย์เรซซิ่งครับ